เราอยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มมาตลอดระยะเวลา 40 ปี ปาล์มนี่มันเหมือนกับเป็นพืชมหัศจรรย์ แล้วปาล์มมันคือทองคำที่ปลูกแล้วเนี่ยมีแต่แบบเพิ่มมูลค่า แล้วก็ถือว่าปาล์มตอนนี้เนี่ยถ้าไปเปรียบเหมือนประเทศมาเลหรืออินโด ปาล์มเราในประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับยังเป็นเด็กๆอยู่เลย ซึ่งกำลังจะเจริญเติบโต และกำลังจะโตต่อไปในอนาคต
จริงๆแล้วปาล์มเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเราทุกคนมากน้อยเนี่ยมีส่วนผสมของปาล์มทั้งหมดก็จริงๆจุดเด่นของเรานะครับก็คือโลจิสติกที่เราครบวงจรก็เงิน IPO นะครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้ปรับปรุงเครื่องจักรเอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนในเทคโนโลยีใหม่เพื่อมี Product ให้มากขึ้นกว่าเดิม
เราอยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มมาตลอดระยะเวลา 40 ปี ปาล์มนี่มันเหมือนกับเป็นพืชมหัศจรรย์ แล้วปาล์มมันคือทองคำที่ปลูกแล้วเนี่ยมีแต่แบบเพิ่มมูลค่า ปาล์มเนี่ยพอปลูกไปแล้วเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนกับเกษตรกรค่อนข้างสูง แล้วก็ปลูกทีนึงเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 20-25 ปี จนต่อเนื่องไปถึง 30 ปีได้ แล้วก็ปาล์มเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศที่ทำรายได้ให้กับเกษตรกรค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นพืชที่สามารถให้ผลตอบแทนกับเกษตรกรเนี่ยสูงกว่าสินค้าเกษตรด้านอื่น ไม่ว่าจะเป็นยางหรือไม่ว่าจะเป็นข้าว ชีวิตประจำวันอยู่ในประจำวันแต่ละวันเนี่ยมันจะมีเกี่ยวโยงกับเรื่องปาล์มทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นนำไปบริโภค หรือนำไปในด้านอุตสาหกรรม หรือว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยขณะนี้เนี่ยมันแปรรูปกลายเป็นพลังงานและเป็นพลังงานทดแทน กับสิ่งที่มันมหัศจรรย์ที่สุดณตอนนี้เนี่ยก็คือว่าปาล์มเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่เหมือนกับเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งสามารถฟอกอากาศเนี่ยใน1ไร่เนี่ยสามารถฟอกอากาศได้เนี่ยประมาณ 10 ตันต่อปีต่อไร่ แล้วก็ถือว่าปาล์มตอนนี้เนี่ยถ้าไปเปรียบเหมือนประเทศมาเลหรืออินโด ปาล์มเราในประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับยังเป็นเด็กๆอยู่เลย ซึ่งกำลังจะเจริญเติบโต และกำลังจะโตต่อไปในอนาคต
อยากรู้ที่มาที่ไปของ PCE อะค่ะ มีจุดเริ่มต้นหรือว่าที่มาที่ไปยังไงบ้างอะ
ก็จุดเริ่มต้นของ PCE นะครับก็เริ่มจากบริษัทโลจิสติกส์ก็คือ PC เพชรศรีวิชัยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต่อยอดมาก็กลุ่มธุรกิจเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว Paco Trading ซึ่งเป็น Trading น้ำมันกับตัวโรงสกัด New Bio กลุ่มที่ 2 เองเนี่ยเราจะเป็นตัว PC นะครับซึ่งเป็นโลจิสติกส์ทางด้านรถแล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นตัว PC Marine ซึ่งเป็นธุรกิจทางด้านเรือแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว PK Marine ซึ่งเป็นธุรกิจแทงฟาร์มกับ Warehouse แล้วก็ท่าเรือ
แล้วสัดส่วนลูกค้าในประเทศกับต่างประเทศนะคะแบ่งกันยังไงบ้างอะ
ต่างประเทศเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวในประเทศเองเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าต่างประเทศนะครับก็จะมีจีนอินเดียแล้วก็ยุโรปนะครับ
จุดเด่นหรือว่าข้อได้เปรียบของ PCE อะค่ะมีอะไรบ้าง
ก็จุดเด่นของเรานะครับก็คือเราอยู่ที่สุราษฎร์นะครับเราก็จะอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบมากที่สุดแล้วก็2เนี่ยเราเป็นผู้นำทางด้านการส่งออกนะครับตัวน้ำมันปาล์มดิบแล้วก็3เนี่ยเรื่องคุณภาพเราเนี่ยเราสามารถควบคุมคุณภาพที่ได้มาตรฐานแล้วก็สามารถส่งออกได้สุดท้ายเลยนะครับก็คือเรามีประสบการณ์มากกว่า40 ปีนะครับที่ทำเกี่ยวกับน้ำมันปาล์มมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะบริหารสิ่งต่างๆได้นะครับด้วยประสบการณ์ที่มีที่ทำมาทั้งหมดก็จริงๆจุดเด่นของเรานะครับก็คือโลจิสติกที่เราครบวงจรที่สุดในด้านเกี่ยวกับปาล์มด้วยนะครับก็คือว่าเราจะ strong ตรงการบริหารจัดการต้นทุนแล้วก็ time management ถ้าเกิดเป็นตัวโรงสกัดอื่นเนี่ยเขาก็จะมีแค่โรงสกัดซึ่งโลจิสติกเนี่ยเขาไม่ได้มีซึ่งการควบคุมต้นทุนเขาก็จะไม่ได้ดีเท่าเราก็ปาล์มเนี่ยที่เราให้นิยามมันนะครับว่าเป็นพืชมหัศจรรย์เนี่ยเพราะว่าทุกส่วนของปาล์มเนี่ยสามารถเอาไปทำใช้ประโยชน์ได้หมดจริงๆแล้วปาล์มเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเราทุกคนมากน้อยเนี่ยมีส่วนผสมของปาล์มทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันของกินก็ช็อกโกแลตนะครับมาม่าก็เอาไปทอดใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยก็พลังงานใช่ไหมครับที่เราใช้อยู่ก็ B100 นะครับในปัจจุบันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ทุก sector นะครับ
ความผันผวนของราคาปาล์มอะค่ะคือมัน impact กับธุรกิจเรามากไหมแล้วก็เราจัดการยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วความผันผวนของราคาปาล์มเนี่ยถามว่ามีความเสี่ยงไหมมันมีความเสี่ยงเพราะว่าราคาผลปาล์มเนี่ยมันก็ขึ้นลงตามราคาตลาดราคาน้ำมัน CPO เองหรือน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยก็ขึ้นลงตามราคาตลาดเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นจุดแข็งเราเนี่ยที่ทำให้ราคาต้นทุนเราไม่ได้สวิงมากเนี่ยก็คือโลจิสติกตัวโลจิสติกเราเองเนี่ยเราแข็งแกร่งทางด้านนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการควบคุมความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการผันผวนของราคาปาล์มเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยกว่าเจ้าอื่นๆนะครับ ก็เงิน IPO นะครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้ปรับปรุงเครื่องจักรที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับให้ดีขึ้นแล้วก็เราก็จะเอาไป invest ในโรงสกัดที่สามารถจะ secure raw mat ให้เราได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนที่เราจะเอามาใช้ในการประกอบกิจการอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเอาไปลงทุนต่อยอดในธุรกิจใหม่เพิ่ม capacity ตัวเดิมด้วยแล้วก็เอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนในเทคโนโลยีใหม่เพื่อมี Product ให้มากขึ้นกว่าเดิมจริงๆธุรกิจใหม่เนี่ยที่เราจะทำเนี่ยก็คือต่อยอดจากปาล์มนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัว high margin product มากกว่านะครับที่จะ improve ตัวปาล์มเนี่ยให้สามารถมี margin ที่มากขึ้นในอนาคตนะครับ
อยากรู้ว่าเงิน IPO ก้อนเนี้ยคือจะขยายกำลังการผลิตแบบเพิ่มได้มากแค่ไหนอะคะ
จริงๆตัวเงินก้อนนี้เนี่ยเราก็จะขยายกำลังการผลิตเพิ่มได้ขึ้นมากกว่าเท่าตัวนะครับจากของเดิมที่มีอยู่นะครับ
อยากรู้ว่าแผนธุรกิจระยะยาวอะค่ะ vision 3-5 ปีอะเรามีแผนจะขยายอาณาจักรของเพชรศรีวิชัยยังไงต่อบ้างอะ
ก็อย่างแรกเลยครับเราก็จะขยายกำลังการผลิตนะครับให้มี capacity มากขึ้น หาโอกาสใหม่ๆต่างประเทศนะครับที่จะเอา product ของตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยไปขายเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กลับเข้ามาหาเราเนี่ยมากขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนสุดท้ายก็คือว่าเราจะทำให้ตัว margin ของเราเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้น แล้วก็ generate กำไรเนี่ยได้มั่นคงและก็ยั่งยืนในอนาคตนะครับ
จากประสบการณ์ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 40 ปี แล้วเรากำลังจะถ่ายทอดไปสู่รุ่นต่อไป ซึ่งรุ่นต่อไปเนี่ยก็ได้นำเทคโนโลยีต่างๆมา แล้วเพื่อผลิตและต่อยอด เช่นจะต่อไปเนี่ยจะทำเป็นผงซักฟอก จะทำเป็นยาสระผม จะทำเป็นเครื่องสำอาง ซึ่งต่อยอดเป็นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่ามากขึ้น เราเชื่อว่าเราได้รับการสนับสนุนจากเกษตรกร และพันธมิตรทางการค้าอย่างต่อเนื่อง เราคิดว่าเราจะต้องเป็นผู้นำอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มในประเทศไทยต่อไปในอนาคต
ก็อยากฝากนะครับว่าจริงๆแล้วประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยทำมา 40 ปีเนี่ยเราเชื่อมั่นนะครับว่าทีมบริหารของเราเนี่ยสามารถต่อยอดธุรกิจนี้ไปได้นะครับสร้างเสถียรภาพของการทำกำไรให้มีผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับให้กับนักลงทุน